จะไปต่อกันที่ทางด้านของผู้นำองค์กรของเราทั้งหมดอยู่ 4 ภูมิภาคเหนือกลางอีสานใต้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้เรียนถามในแต่ละท่านทั้งท่านมนูญนะคะ ท่านธีรพล ท่านเอกชัย แล้วก็ท่านธนาวุฒินะคะ เรียนถามท่านอย่างนี้ค่ะ พูดถึงในเรื่องของประเด็น Expectation นะคะ สร้างระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นอย่างยั่งยืน มาตรฐานที่คาดไว้นะคะ หรือโอกาสแล้วก็อนาคตของการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นให้ยั่งยืนท่านมีความคิดเห็นยังไง เริ่มต้นที่ภาคเหนือก่อนเลยแล้วกันนะคะ ท่านมนูญ บูรณพัฒนาค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ผมมนูญ บูรณพัฒนา นายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ในเรื่องของการสร้างหลักประกันสุขภาพ เราจะเน้นเรื่องความยั่งยืน ผมก็มองว่าวันนี้ ประชาชนทั่วไป รับรู้เรื่องของ กองทุน หลักประกันสำหรับท้องถิ่น ของสปสช.ยังไม่ค่อยทั่วถึง ผมสังเกตจากท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
เรามีกลุ่มที่จะมาขอรับการสนับสนุนจากกองทุนเนี่ย มี4กลุ่มใช่ไหมครับเราแยกไป แต่ถ้าเราดูในภาพรวมแล้วมันจะมีคนอยู่กลุ่มเล็กๆเท่านั้น ประชาชนในพื้นที่ไม่ค่อยรับรู้เรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นผมว่าเราขาดการประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ ของประชาชนว่าประโยชน์ ของกองทุนประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นมีประโยชน์กับเขาอย่างไร วันนี้มันก็เป็นเรื่องของการเข้าถึง นะครับการได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าไอ้กองทุนน่ะทำประโยชน์อะไรเขาได้บ้าง เขาก็จะรู้อย่างของผมเราก็จะรู้เรื่อง กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ทำอะไรได้เงินงบประมาณ จากสปสช.หัวละ45 บาทตามจำนวนประชากรเท่าไหร่เราสนับสนุน400,000 ออกมาเราก็จัดประชุมกลุ่ม ที่จะขอรับการสนับสนุนใน4กลุ่มออกประชุมแค่นี้ แล้วก็ไปดำเนินการ แล้วก็รายงานการดำเนินการมา ไอ้เรื่อง LTC เราก็มีจำนวนเคสของผู้ป่วยติดเตียงที่เราต้องดูแลเนี่ย แล้วก็มีเรื่องกองทุนฟื้นฟู ซึ่ง เราเพิ่ง เริ่มดำเนินการเรื่องการฟื้นฟูเพราะว่าผมได้ไปเป็นกรรมการในกองทุนฟื้นฟูขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ประชุมไปครั้งเดียว ก็มองว่า แต่เดิมมาเราไม่เคยรู้เลยนะ ว่าอบจ.มีเงิน5 บาทต่อหัวของประชากรจังหวัดเชียงใหม่
อืม
แล้วเราเป็นกรรมการเราต้องไปดูว่าเราจะ งั้นผมก็ดูว่าผมว่า ไอ้เรื่องกองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็จะมาดูในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของ คนจนผู้ทุกข์ยากผู้ป่วยติดเตียงนอกจากเขาจะมีสภาพป่วยร่างกายไม่ดีแล้วเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ในบ้านเขาก็ไม่ดี งั้นการจะฟื้นฟูเนี่ยมันต้องฟื้นฟูทั้งสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่เลย อันนี้คือเรื่องของกองทุนฟื้นฟู สำหรับเรื่องการ ส่งเสริม ทำยังไงไม่ให้เกิดโรคเนี่ยผมให้ความสำคัญตรงนี้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยเรื่องการฟื้นฟูการดูแลก็ว่าไปอีกทีแต่ก่อนที่จะให้เกิดเนี่ยเราจะทำอย่างไร และเราจะทำให้เขาเข้าใจอย่างไร นะครับผมว่า เราน่าจะมีชุดข้อมูลความรู้ในเรื่องของสปสช.ของกปท.ให้ท้องถิ่นเนี่ยได้ไปประชาสัมพันธ์ให้คนในท้องถิ่นรับทราบอย่างทั่วถึง
อืม ค่ะ
เขาจะได้รับสิทธิ์ในการดูแลประกันสุขภาพอย่างไร ถ้าทุกคนรับรู้ทุกคนรับทราบ เวลามีเนี่ย มันจะได้ความเห็น ฉะนั้นเราต้องสร้างการรับรู้ให้ถึงทุกกลุ่มวัย สังเกตสปสช.ในแต่ละที่นะครับในท้องถิ่น จะมีผู้สูงอายุเป็นหลัก เราลืมเรื่องของ วัยหนุ่มวัยสาววัยรุ่น วัยเด็ก เราไม่ค่อยมีนะครับไอ้ที่จะมาขอรับเนี่ยผมจะต้องไปตาม งานเยาวชนงานโรงเรียนเนี่ยเข้ามาทำเพราะว่ามันมีประโยชน์ตรงนี้ คือเขาไม่รู้ ก็เขาเข้าไม่ถึง ฉะนั้นผมว่าเราสร้างโอกาสดีๆให้เขาเนี่ยถ้าเขารู้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์มากมันจะมีการแบ่งเบาภาระเทศบาลเรื่องงบประมาณเรื่องการดูแลคือเรื่องสุขภาพ ผมว่าดีนะครับ แต่ เรื่องการให้ความไว้วางใจในท้องถิ่นในการดำเนินการก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
คุณให้เงินมาให้ระเบียบวิธีการมา แต่คุณไม่ให้ความไว้วางใจ คุณจะตรวจสอบบอกระวังนะจะติดคุกเพราะเงินสปสช.คุณขู่อ่ะ และไอ้คนที่กลัวคิดไม่ออกจะทำยังไง จริงๆแล้วมันมีวิธีการวิธีปฏิบัติที่ทางสปสช.ได้กำหนดมาเรียบร้อยเลย ขั้นตอนวิธีการตั้งคณะกรรมการการใช้จ่ายเงินแต่ละประเภทเท่าไหร่ต้องสงวนสิทธิ์ ไอ้ข้อมูลความรู้อย่างเงี้ยกองทุนบางกองทุนคือแต่ละเทศบาลยังไม่รู้นะครับ มันก็จะมีเจ้าที่เข้าไปปรับไปทำความเข้าใจไปประชาสัมพันธ์ บางคนอันนี้ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้ เรื่องหนังสือสั่งการความไม่ชัดเจนเนี่ยอย่างเรื่องของโควิด สั่งให้ท้องถิ่นทำโน่นทำนี่เลย
ค่ะ
แต่ไม่มีอะไรที่มารองรับว่าคุณทำไปแล้วคุณจะปลอดภัยจากสตง
อืม
อย่างเรื่องการซื้อแมสซื้อเจล
ค่ะ
และสำคัญที่สุดการซื้อชุดตรวจ ATK ตอนแรกสปสช.บอกใช้เงินสปสช.ซื้อไม่ได้ วันหลังมีหนังสือของท้องถิ่นออกมาบอกว่าอ่ะตอนนี้ซื้อได้แล้ว นี่แหละไอ้ราคามันสวิงในตลาด รัฐบาลซื้อ70 บาทข้างนอกขาย200กว่าเราจะซื้อในราคาเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย ผมก็ตัดสินใจเพื่อความปลอดภัยไม่ซื้อดีกว่า รอให้รัฐจัดมา หรือรอให้ทางสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยจัดมา คือเราไม่มีส่วนในการ จัดซื้อจัดจ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเงินท้องถิ่นเหลือเยอะ ความจริงนะครับถ้าทุก กลุ่มที่เรากำหนดไว้ ทั้งส่วนของ อนามัยเราพสตโรงพยาบาล ทั้งส่วนกลุ่มคนทั้งส่วนสถาบันการศึกษาเนี่ยถ้าเขารู้นะครับ ไม่มีทางเหลือเงิน วันนี้เราต้องการแหล่งเงิน
อืม
ถ้ารู้ก็ใช้ได้ คนก็จะมาขอเยอะแต่ปรากฏว่าที่เหลือคือปัจจัยจริงๆนะครับหนึ่งคือ ไม่รู้จะไปทำอะไร ไม่มีคนมาขอ ให้ไปแล้วปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนเกิดเขาทำไม่จริงตรวจสอบพบใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาบอกว่าสปสชเงินสปสชไม่ต้องกลัวสตงไม่ตรวจ ไปตรวจนะครับไม่ตรวจฉะนั้นเงินรัฐทุกประเภทต้องผ่านการตรวจ ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ฉะนั้นผมว่าเราวันนี้ เรื่องระบบเรื่องอะไรที่คุณหมอว่าเราทำมาแล้วเรา รับรู้รับทราบมานาน
ค่ะ
แต่มันไม่เกิดมรรคเกิดผลตามที่ตั้งใจไว้นะ ผมคิดว่ามันอยู่ขั้นตอนการทำความเข้าใจกันมากกว่า ถ้าเข้าใจแล้วก็สร้างการรับรู้พี่น้องประชาชนทั่วถึง ผมว่าเป็นประโยชน์มากนะครับและส่วนของเทศบาลเองยินดีสนับสนุนเลยงบประมาณให้มาเท่าไหร่ก็ผมเนี่ยสนับสนุนเต็ม 100% ทางสปสช.ให้มาหัวละ45 บาทได้เท่าไหร่ได้ 400,000 ผมก็เอาเงินเทศบาลทบ 400,000 ถ้าเราทำแบบนี้ทุกเทศบาล ทำเหมือนกันหมด
ค่ะ
ไม่ต้องว่า20 30 40นะครับ เทศบาลขนาดนั้นเท่าไหร่ ถ้าให้เท่าไหร่ อีกส่วนหนึ่งสมทบ 100% เท่ากัน งั้นเราจะมีเงินทุนสำหรับในการดูแลสุขภาพของคนในท้องถิ่นเราอะมากขึ้น และเขาจะมีช่องทางในการเข้าถึงระบบประกันสุขภาพระบบสาธารณสุขของเราอะ
ค่ะ
มีทั้งรพสต.มีทั้งเทศบาลทั้งคนรู้ได้มีทั้ง LTC มีกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ผมว่า มันจะดูแลในครอบคลุมมากขึ้น ผมให้ปัจจัยหลัก นะครับในแต่ละภูมิภาคที่ว่าจะสนับสนุนให้ กองทุนเนี่ยพัฒนาไปอย่างยั่งยืน ไอ้ความยั่งยืน ผมเน้นอยู่ที่ว่า ต้องรับรู้ทุกกลุ่มวัยในท้องถิ่น
อืม อืม
นะครับแล้วผมว่าต่อไปมันยั่งยืน ขอให้ความคิดเห็นแค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือความคิดเห็นของท่านมนูญนะคะก็คือสร้างการรับรู้นะคะนอกเหนือจากเด็กแล้วก็ สูงวัยแล้ววัยรุ่นก็สำคัญเช่นเดียวกันก็คือต้องสร้างความรับรู้นะคะทุกๆคนทุกๆวัยเลยทีเดียวค่ะ